หวายแก้ววาริช แหล่งผลิตยางพารา งามตาผ้าไหม สาวผู้ไทยสวยล้ำ อุตสาหกรรมนมสด เรืองโรจน์วัฒนธรรม อำเภอวาริชภูมิ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดสกลนคร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอสว่างแดนดินและอำเภอพังโคน ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอพังโคน อำเภอพรรณานิคม และอำเภอนิคมน้ำอูน ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอนิคมน้ำอูน และอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอส่องดาว อำเภอวาริชภูมิ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 5 ตำบล 71 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลวาริชภูมิ ประกอบไปด้วย 20 หมู่บ้าน ตำบลปาโหล ประกอบไปด้วย 16 หมู่บ้าน ตำบลหนองลาด 11 หมู่บ้าน ตำบลคำบ่อ 18 หมู่บ้าน และตำบลค้อเขียว 6 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น 71 หมู่บ้าน อำเภอวาริชภูมิ มีพื้นที่ทั้งหมด 476.125 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 52,443 คน สถานที่ท่องเที่ยวประจำอำเภอวาริชภูมิ วัดพระธาตุศรีมงคล ตั้งอยู่บ้านธาตุ ตำบลวาริชภูมิ ริมเส้นทางสายวาริชภูมิพังโคน ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 65 กิโลเมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม ยอดแหลม ตกแต่งด้วยศิลปกรรมยุคใหม่ ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยลายปั้นดินเผา บริเวณฐานเป็นพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า สร้างด้วยดินเผาที่สร้างขึ้นครอบพระธาตุองค์เดิม ซึ่งเป็นศิลาแลงที่ชำรุด การคมนาคมสะดวก รถยนต์สามารถเข้าถึงบริเวณวัดได้ นับเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวาริชภูมิ ศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ ตั้งอยู่ที่บ้านวาริชภูมิหมู่ 1 ตำบลวาริชภูมิ ซึ่งอยู่ใจกลางอำเภอวาริชภูมิ ริมถนนเส้นทางพังโคนวาริชภูมิ กิโลเมตรที่ 18 ใกล้ๆกับศูนย์ราชการอำเภอวาริชภูมิ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวภูไทยและชาววาริชภูมิ อนุสาวรีย์จิตรภูมิศักดิ์ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร บริเวณไม่ไกลจากอนุสรณ์สถานจิตรภูมิศักดิ์ ซึ่งตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ สำหรับประติมากรรมอันโดดเด่นโดยท้าทาย ณ อนุสาวรีย์แห่งนี้ เป็นผลงานของสันติพิเชษฐ์ชัยกุล ศิลปินนักปั้นระดับโลก ประติมากรเอกผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงต่างๆในประเทศไทย วัดถ้ำพระพุทธไสยาสน์ ถ้ำพระทอง ตั้งอยู่บ้านโคกตาดทอง ตำบลค้อเขียว ห่างจากตัวอำเภอวาริชภูมิประมาณ 18 กิโลเมตร บริเวณถ้ำมีลักษณะนำเพิงหินมาดัดแปลง ก่อสร้างเพิ่มเติมเป็นศาลาการเปรียญ บริเวณใกล้ถ้ำมีหินรูปธรรมชาติต่างๆ แปลกๆมากมาย หาดหินดงคำโพ ซึ่งอยู่บ้านดงคำโพหมู่ที่ 11 ตำบลปาโหล เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหาดที่มีหินยื่นออกไปเขื่อนน้ำอูน เป็นสถานที่เล่นน้ำได้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม วัดป่าแสงสว่าง ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2495 ตั้งอยู่ที่บ้านดอนส้มโฮหมู่ 2 และหมู่ 6 ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 16 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 57 ไร่ และมีภิกษุทั้งหมด 3 รูป โดยมีเจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงปู่พุทธิตปัญโย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น และเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือ พระอธิการเสาธีรจิตโต อายุ 71 ปี รวมพรรษาได้ 52 พรรษา เมื่อปีพ.ศ. 2557 ที่ผ่านมา ได้มีการทำกฐินอำเภอเพื่อก่อสร้างศาลาการประเรียน ได้เงินจำนวนทั้งสิ้น 170,000 บาท และชาวบ้านช่วยกันบริจาคสมทบทุนก่อสร้างเป็นเงินจำนวน 60,000 บาท อำเภอวาริชภูมิได้มีโครงการจัดตั้งกองกฐินจากจังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างศาลาการประเรียน โดยสหกรณ์การเกษตรอำเภอวาริชภูมิเป็นผู้ตั้งกองกฐิน โดยมีคณะกรรมการการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น 14 คนดังต่อไปนี้ 1. นายดำเนินสอนชัยยา ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ 2. นายบรรพตช่วงทิพย์ ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการ 3. นายบัญชาธุรารัตน์เป็นกรรมการ 4. นายประมิตรทุมนันเป็นกรรมการ 5. นายหนูพรโพสาวัง เป็นกรรมการ 6. นายประพันธ์อัมพล เป็นกรรมการ 7. นายเด่นศักดิ์สุพินิจเป็นกรรมการ 8. นายปราโมทจำเริญเศรษฐ์ เป็นกรรมการ 9. นายศาสตร์ชาวหสี เป็นกรรมการ 10. นายโกมลบุญรักษาเป็นกรรมการ 11. นายสมัยสุทธิอาจเป็นกรรมการ 12. นายเวียงสุนทร เป็นกรรมการ 13. นายสมัยศรีโยธาเป็นกรรมการ และ 14. นายประไทยจำปาสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ